จำได้ไหมตอนนั้นที่
43นั่นว่า
กระซิบไงนะ
เสียงก็แหบๆนะ
จ้ะ
ยืนบอกเลยว่า43 43 43จังซี่ล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เสียงแหบๆมียิ่งไหนใส่หมวก
รอบแรก ค่ะ
มายืนบอกแต่มีคนนอนนำบัดนี้ มี ผู้หนึ่งเพิ่นให้จับมือเพิ่น บัดนี้เดี๋ยวดึงออกดึงเข้านั่นละมือนั่นละ
อ๋อ
บัดนี้ก็ มียิ่งมายืนบอกว่า43 43เสียงแหบๆ
เสียงแหบๆแล้วลุงก็บอกว่าเอาไปเลขนี้ไปเสี่ยงไว้ดูเผื่อ
แม่น วันนี้ก็ฝันว่าตำรวจไล่จับ
อ๋อพอไปเสี่ยงแล้วตำรวจไล่จับ
ได้กินกุ้งนำ
โอ้ได้กินกุ้งนำ
อืม
นี่แหละมันจะอยู่มั่งบ่
ค่ะ
นี่แหละ เอาตำรวจมาไล่จับไปดูในงามเมืองใดก็บ่พ้นเขา นำหาจนพ่อ
อืม
ก็เลยสงสัยว่า
เลขเข้า ลุงเขียนหน่อยนะเลขที่ ลุงจะให้ปล่อยโค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งสุดท้าย
แมน
โค้งสุดท้ายในวันนี้เรามาตาม
จ้ะ
เอาสีแดงเลย
ลุง
จ้ะโอ้สีแดงเลย
สีแดงเลย
แมน
ลุงเลือกเอาเองเด้อสีแดงเนาะ
แมน
สีแดงมันขลังบ่
ตัวใหญ่ๆเลยลุงอ่ะ
พ่อ
แมน
ตัวแดงจึงครึ่งเลย
โค้งสุดท้ายนะคะ
ตัวใหญ่เลยลุงเอานี่แหละ
ขีดปลายโอ้ขีด
ชิดเกินบ่
ไม่เป็นไรไม่
เอาไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้ก็ได้
เป็นไร
จ้ะอย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
สวยแล้วไม่เป็นไรจ้ะ
นี่แหละ
สองตัวลุง
เลขอะไรนี่ตา
โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้าย
ตาถือเลยตาถือเลยค่ะ
ลุงอ่ะมาโชว์ฝั่งนี้อ่ะ
อันนี้โค้งสุดท้าย722
แมน
เลขไม่เยอะนะคะ
โอ้ชุดเดียว
แมน
ลุง
ชุดเดียว
ชุดเดียว
ป๊าด
ครับ
722เลยบอก
แมน
ฝันอย่างนี้เลยบอกลุงไหนฝันยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
แมน ฝันว่าจับนี่แหละ จับกินเลย
อืม
อ๋อเลยตีเป็นเลขนี้เลย
แมน จับเจ็ดน่ะเนาะ
จับเจ็ด
จับไปเจ็ด สองก็สองแล้ววะ
จ้ะ
แต่เลขเก่า
เดี๋ยว
แล้ว
ตอรี่อีก
เอาซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วมั่นใจแฮง
นี่
แต่อย่าลืม43 43ด้วยลุงอย่า
อา
แมน
ลืมเผื่ออย่าลืม
แมน
ก็ต้องเขียนลงด้วยให้
แมน
FC จำได้เนาะ
ใช่
เลขเก่าด้วยเผื่อ
รอบแรกนะคะที่เรา
ฝันรอบแรก เพราะว่าอาจจะ3ตัวบน2ตัวล่างอย่าง
ใช่
ค่ะ
เพราะวันนั้นตาบอกซื้อ43ติดไว้นิดนึง
ค่ะ
43 นะลุง
แมน
เพราะว่าเสียงกระซิบบอกเนาะ
ใช่
แมน
ดีไม่ดี 3ตัวบน
เสียงผู้หญิงมาบอกว่า43 43 43 บอกอย่างนี้เลย
ค่ะ
บอกดีขนาดนี้ไม่แน่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ตาเขียนเพิ่มเด้อมีลอตเตอรี่อีกนะ
จะตาให้ดูก่อน
ของดีอยู่ในมือ
นี่เดี๋ยวจะให้ดู
ถ้าไม่เชื่อลุงก็ซื้อหมดเลยนะ
เชื่อไม่เชื่อซื้อแล้วเด้อ
<laughs> นี่975ตัวนี้
722ก็มี
นี่แหละ
นี่ฝันจริงซื้อจริง
นี่ ฝันนี่
ซื้อจริง
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ลอตเตอรี่เลย
ขอดู3ใบเรียงหน่อยตา นะแป๊บนึงนะ อันนี้คือ
หลายช่องเนาะ
ครับ
7 2
มือเนาะ
จับมือ
มือก็
จ้ะ
ให้ทางนู้น
หา
หันมาทางนี้หน่อยลุงค่ะ
ดูมั่ง
ครับ
หลายช่องเนาะ
นะครับ FC ลุงไม่โกหกลุงรอบแรก
แมนเสียงรอบแรกนั่น
ไปเสี่ยงฝันก็ฝันดีดี
แมน เออ
อันนี้คือได้จาก2ตัว3ตัว เอาลุงวงกลมให้เลยครับ วงกลมตัวไหนชอบที่สุดอ่ะ
ชอบที่สุดก็นี่แล้ว
ก็มีแค่2ตัววงกลมหมด
แมน
722
3 ตัวบน 2 ตัวล่าง
นี่แหละ เออนี่แหละ
อ่ะโชว์อีกลุง
เอามาเบิ่งหน่อยลุง
อ่า
ลุงโชว์หน่อยจ้ะ
ลุงถือเองเลยค่ะ
ครับ
เอาลอตเตอรี่วางไว้ก่อนก็ได้จ้ะ
เออ
เดี๋ยวปลิวหายลอตเตอรี่ลุง
รางวัลที่ 1เด้อ
รางวัลที่หนึ่งนะลุง
เออให้โดนเด้อ
ลุงพับ
อ่ะพับเลยลุงพับเลยจ้ะ
โดนตาเด้อ ครับ
ลงเลยลุง
พับพับ
อันนั้นแหละ
จ้ะ
เอาแบบชัดเจนเลย
เออเอออ้าว
นะ
ดูทุกคนเลย
เออเดี๋ยว
ลุงดีนะครับ
โอ้แดงจึงคืนเลยบัดนี้
ลุงบอกเขียนให้ตัวแดงๆเลยเด้อ
วงกลมให้แล้วแดงจึงคืนวงกลมแดงจึงคืนนะครับ
แมน แมน
ลุงดี
อืม
วงกลมให้แดงจึงคืน
ขอให้เข้าอีกเนาะ
เข้า3 ตัวลุงจัด
ครับ
ฝันโดนจับแบบไหนตา
ให้ทำอะไรลุง
โอ้ยจะ ที่คนกินหมดเลยแถว
ใบไหนอ่ะโชว์ใบไหนใบไหนมั่นใจใบไหน มั่นใจใบไหน
นี่ไอ้สองใบนี่แหละ
สองใบนี่แหละ
มันใจมากเลย
ถ้าถูกเอารถแห่มาเลย
นาน
ตัวไหนเนาะสอง
นี่
ลุง
ใบนั่นน่ะ
มั่นใจมาก
นี่สองใบนี่
อ๋อ975
นาน
975
ลุงมั่นใจ975ใช่ไหม
975
แมน
คะ
แมน
อืม
ชอบ975 2 ใบนี้
เออ เออ
อันนี้
ถ้าถูกจะเอารถแห่มาเลยโอ้
16 งวดติด
แมน
คักเนาะ
เออ อันปี65ปี65มัน มาถูก วันเกิดตาพอดีนะปีนั้นนะ เดือนกรกฎา นั่นแหละ
ถูกมาตลอด
อันนี้ขอสัก
ถูกมา2-3 งวดแล้ว
อ๋อ2-3 งวดแล้วเหรอ
แมน
ตั้งแต่ปีใหม่มา
เออ
โอ้ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมตั้งแต่ปีใหม่
ยัง
ค่ะแต่บังเอิญแอดมินเพิ่งมาเจอเนาะ
63 ก็ถูก
อ๋อ
เออ
แอดมินเพิ่งมาเจองวดแรกนะคะ
ไม่รู้ที่ล่ะ
เราเพิ่งมางวดแรก
อืม
ตาอะไรนะตาอะไรนะ
ไหน
ตาดี
อาจารย์ดี
พอดี
ลุงดี
อาจารย์ดี
ดวงดี <laughs> ดวง
ลุงดี
พอดีเนาะ
ดี
ลุงดี
ลุงดีพ่อดี
ลุงพอดีนะครับ
ครับ
พอดีเห็นเขา
อ๋อก็ไปตัดยางกรีดยางอยู่หันเองในสวนเลยนะ
อ๋อ ได้เลขบ่อยไหมในเมืองลับแล
ได้บ่อยอยู่ได้บ่อยอยู่เออ
เห็นบ้างไหม
เห็น
เดี๋ยวมีโอกาสได้จะได้ไปที่เมืองลับแล
เออ
ไกลไหมคะคุณลุง
เดี๋ยวนะ โอ้ประมาณ มันถึงกิโลล็อกขึ้นไปนี่
เดินเท้าเอาบ่
เดินเท้าเอา
โอ้ปักหมุดรอ
ขับ
เขาว่าคนหาย
เลยนะ
มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
จริงบ่ลุง
เมืองลับแล
รถที่เอาไปถึงเลยก็ได้
โอ้
แต่เขาว่าคนเคยหายจริงๆเนาะตอนนั้นนะ
เอาโอ้เขามา
คนหาย
คนหายหลายครั้งแล้ว
ไปอยู่อย่างนั้นเหรอไปอยู่ข้างในเลยหาไม่เจอ
หาไม่เจอ ตาเขาเอาไปเสื่องเอาไปนอนอันจังไหนดอก เขาปิดตาบ่
อยู่กี่วันถึงหาเจอ
โอ้หลายวันก็เป็นอาทิตย์นะ
ต้องไปทำพิธีถึงหาเจอ
แม่นถามหา ให้ตาเปิดทางให้ลูกหลาน จังได้เห็นลูกหลาน เออ
อย่าเอา ลุงดีไปเสี่ยงเด้อ
ดีไปเสียง
ลุงดีบอกเลขแม่นเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงลุงดีเย็บ
16 งวดติดแล้วท่านผู้ชม
16งวดติดนะอย่าเอาไปเสี่ยงตายายเด้อสาร
แต่ที่สำคัญตาบอกว่าศาลที่นี่ถ้าสมมุติทำบุญเมื่อไหร่ ยอดทำบุญเท่าไหร่
แมน เออประจำปีประจำปีทำบุญประจำปี
เข้าตลอด ไม่เคยพลาดเลยใช่ไหมปีหน้าเดือน
แมน
3
เออ
ลำลากันไปนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับเลขประมาณนี้
มาเซ็นอีก เออ
มาเซ็นอีกทุกปี
มาเซ็นไว้ทุกปีนะ
ยังไงนะ
ค่ะ
เออประจำปี
ถูกทั้งหมู่บ้าน
แมน
ไม่ถูกแต่
ไม่เสาไฟฟ้า <laughs> กับลักหัว
โอ้ก็ศาลที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ถูก
ครับ
นะคะศาลตาเรียมย
เออ
ยายสะอาด
เออ
ายสะอาดนะคะสาธุให้ลูกหลาน
ยายสะอาด บ้านตาเรียม เออ
มีโชคมีลาภด้วยเถิด
เออ
แต่คนไปเลขมีแค่นี้เองเนาะ
ครับ
เลขไม่เยอะนะคะ
เอาปากกาด้วยเด้อ
เลขไม่เยอะนะมีแค่4 ตัว
ฟ้าอยู่ไหนฟ้าหาย
เนาะ
เออฟ้าอุ่น
ค่ะ FC นะคะก็แนวทางความฝันนะคะของพ่อดี นะคะในโค้งสุดท้ายนะคะ FC มี FC นะคะหลายคนนะคะที่เม้นมานะคะว่าที่พ่อดีบอกว่าถูกมา16งวดติดนะอันนี้คือแอดมินนะคะเพิ่งมาตามงวดแรกเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ บังเอิญมากับแม่ใจแม่ผมหอมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะแอดมินไม่รู้จักท่านมาก่อนนะคะอันนี้คือแอดมินพูดให้ฟังเลยนะคะว่าแอดมินนะคะเพิ่งมาเจอท่านนะคะ ที่แอดมินเดินทางมาที่บ้านโคกแดงนี้นะคะก็คือมากับแม่ใจนะคะ มากับแม่ครูนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือบ้านของแม่ครูนะคะก็อยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านโคกแดงนะคะบังเอิญเจอลุงดีนะคะ บังเอิญเจอลุงดีแล้วก็จะมี <coughs> ชาวบ้านนะคะก็แม่ครูนี่แหละนะบอกว่าลุงดีพ่อดีนะคะให้แนวทางแม่น นะคะแอดมินก็เลยสัมภาษณ์ท่านนะคะแอดเพิ่งตามให้ FC นะคะที่รับชมนะคะ งวดแรกนะคะท่านผู้ชมก็ตามที่ท่านบอกนะคะว่าท่านให้ถูกมา 15-16 งวดแล้วนะคะแต่ว่า อันนี้จะจริงไม่จริงแอดมินไม่รู้นะเพราะว่าท่านเล่ามาให้ฟัง แบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคะค่ะก็ตัวเลขนะคะก็จะมีเข้ามีหลุดนะมีถูกแล้วก็มีผิดแค่นั้นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ใครมาก่อนถ่ายก่อนถ่ายหลังแอดก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าแอดเพิ่งมาเจอนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็เป็นแนวทางของพ่อดีนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางโชคลาภตัวเลขตัวเด็ดนะคะท่านผู้ชม รับชมอย่างมีสตินะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ถ้าไม่ชอบก็ฟังไว้ดูไว้นะคะ FC เนาะเพราะว่าศาลตายายตรงนี้ให้เลขแม่นนะแล้วก็ มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า ที่ตรงนี้นะคะ ก็คือมีคนฝันแม่นเยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะ FC ที่อยู่บ้านนี้หรือเปล่านะคะที่คอมเมนต์มานะคะว่าที่บ้านโคกแดงนี่คือมีคนฝันแม่นเยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะในคลิปนี้นะคะก็แนวทางของพ่อดีนะคะความฝันโค้งสุดท้าย722รอบแรก334นะคะท่านผู้ชมก็ไม่เยอะนะคะค่ะผิดถูกก็ให้อภัยกันซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาตัวไหนจะถูกนะคะตัวไหนจะออกเราไม่รู้นะคะ ขอให้รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะค่ะในคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ